ผมไปตกแต่งนะสวัสดีสวัสดีครับมาเจดังตีสักหกชิ้นแน่แล้วสิครับช่างยังตีสักหกพ่ออ่านนะครับดีดูด้วยดีดูคุยกับน้องครับไปแล้วอะไรดั้งดั้งอะไรเมื่อดั้งอะไรดั้งดั้งเนี่ยไหนเดยดั้งนอะไรครับจะเจ้าไง เดี๋ยวเราแย่งน้องเกิดเสิงและจิกดีดที่ว่าตั้งตีหล่อไหมอ่านกูว่าแล้วหักๆเลยกูว่าแล้วทำหักแล้วเล่นหน่อยดิขาเล่นหน่อยอะไรอ่ะเดี๋ยวไปอ่ะไปไก่กันไปน้องักไก เป็ดเจิรเจ็ดไก่ฮากอะเเาไก่ฮากอะฮยเจิบฮ uhm so ักจกใครทำ่ะนะเออนักเ็ตีอมากจกอะไร้าเจ้ามันลุดอะไรเระไก่ทำอะไรอะไก้ตอนนี้ เระจกมันหักว่าไก่แค่วิธทำหักทำไมอ่ะเ้พ้อดี้อดิโอ้ยน้ำลายเรืออไรกันเลเนี่ยเล้ยเ้อกจกหักไหมทำอะไทำทำกรกมันหักไหมขาขมันหักเรือเีวนขามันหักไปตกเกือเลย ไปไหนล่ะลูปไปไหนรไหนติดเหลืองไว้นี่ยตายอ่ะโอเคนะครับเดีอ้ใคร่ยี่ัดใส่ยี่บัสีทำก้อะ่า่าฮ่่า่อฮ่่าต่มฮ่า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 ฮ่อฮ่า่าฮาฮ่่าฮา่า

ใคเป็นเอฟซีว่าไก่ก็มาดูได้เดี๋ยวเึ็ตีก่ะป้าเดี๋ยวพาเราพาไปข้างนอกกันนะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้แท็กตีไปนอนบ้านย่านะครับแล้วตอนหกโมงเช็กตีไปนอนบ้านยา่าเดี๋ยวแท็กตีก็ะเอาคลิปมาให้ดูนะครับการเดินทางไปนะครับตอนหกโมงวันนี้นะครับช่างตีไปนอนบ้านโน้นโอ้โหก็พูดว่ายางไงเนีย่ย <laughs> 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 yeah, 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 yeah! <laughs> I, <laughs> ชื่ออะไรครับชื่อหนูชื่อฟันฟันฮะหนูชื่อฟัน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 ใครตั้งชื่อใครครับชื่อฟันฟันค่ะแม่ไปไหนครับเอาแม่ไม่อยู่บ้านครับแม่แม่ไม่มาครับเอาแม่แม่ไม่อยากมาแม่เบื่อเบื่อใครครับเบื่อกระนดนะเบื่อกระนดเอานะเบื่อกระนดอะไรนะเบื่อกระนด อะไรเนี่ยฟงงตั้งนานแม่ไม่ได้กินโอเคนะครับคลิปนี้ช่างตีขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามช่อง<ม>ช่างตีหลักหกช่างตีหลักหกช่างตีนะครับหลักหกพ่ออ่านนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ช่างตีเขาเจอลาก่อนนะครับ<า>โอเคครับ